สวัสดีครับ วันนี้เรามาซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุง อาการน้ำไม่เข้า เดี๋ยวมาตรวจเช็คกันครับ เบื้องต้นก็มาเช็คดูสาย ว่าหนูกัดสายไฟไหม เช็คดูแล้วมันไม่มีหนูกัดสายไฟ สายไม่ขาดครับ สายไม่ขาดเราก็มาวัดโอห์ม วัดโอห์มวัดความต้านทาน วัดโอห์มที่วาล์วน้ำเข้า โซลีนอยด์วาล์วน้ำเข้า จะมีสองเส้น สีน้ำตาลกับสีเทา วาล์วน้ำเข้า จะมีอยู่สองตัว มีโซลีนอยด์อยู่สองตัว สีดำกับสีฟ้า เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มกับผงซักฟอก ก็มาวัดโอห์มโซลีนอยด์ มาวัดโอห์มขดลวดโซลีนอยด์ชุดนี้จะได้ 4.3K อีกตัวหนึ่งก็ได้ 4.4K ก็ถือว่าไม่ขาดครับ พอไม่ขาดเราก็มาเช็คสายไฟ วัดโอห์มของสายไฟ มาวัดโอห์มสายไฟแล้วก็วัดซ็อกเก็ตตรงนี้เลยครับ สีน้ำตาลกับสีเทา ตัวนี้ครับ สีเทากับสีน้ำตาล ดูว่าสายขาดไหม ก็ตั้งค่าโอห์ม วัด เอาสีน้ำตาลก่อน จิ้มสีน้ำตาล ก็วัดมาฝั่งนี้ สีน้ำตาลไม่ขาด มาสีเทา สีเทาก็ไม่ขาด ทีนี้ก็มาวัดโอห์มเส้นสีเหลือง สีเหลืองตัวนี้จะเป็น ไฟ AC Common สีเหลืองเป็น Common ของไฟ AC ก็ไม่ขาด แสดงว่า เป็นบอร์ดเสีย บอร์ดเสียก็มาวัดไฟ วัดไฟ AC เข้า AC ป้อนให้ โซลินอยด์ จะเข้าเส้นสีเหลือง จะออก ไปหาวาล์วน้ำเข้าเส้นสีน้ำตาลกับสีเทา สีน้ำตาลจะเป็น น้ำเข้า น้ำผงซักฟอก ทีนี้เราก็ มาเปิดเครื่อง ตอนนี้เปิดเครื่องแล้ว ไฟเข้า ไฟ AC ประมาณ 11 12 ถือว่าต่ำครับ จะเป็น ข้างใต้นี้จะเป็น เครื่องผ่านการซ่อมมาแล้ว มีรอยคัตเตอร์ เดี๋ยวผมจะใช้ หัวแรงผ่าบอร์ด หัวแรง มาวัดไฟ การทำงานของมอสเฟต ให้วัดที่ไฟ 12 โวลต์ ตรงนี้จะเป็นไฟ 12 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์จะป้อน IC ต่างๆ เพื่อขับเกจของมอสเฟต เราก็จับกาวไว้ เดี๋ยวเราสั่งปั่นแห้งดีกว่า วัดไฟครั้งแรกแล้วก็วัดไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ครับ ไฟ 12 โวลต์จะเลี้ยง IC ต่างๆ ตอนนี้เราสั่งปั่นหมาด ปั่นหมาดมอเตอร์จะหมุนซ้าย ก็มาวัดการทำงานของ ไทแอก พอ เมื่อไม่สั่ง มอเตอร์หมุนมันจะเป็น high ครับ 12 โวลต์ ตอนนี้สั่งหมุนซ้ายแล้ว ก็จะมีไฟเป็น low เขาจะหมุนสตาร์ทเป็นระยะ ตอนนี้สั่ง หมุนซ้ายอีกที ก็จะเป็น low เพราะฉะนั้นคำสั่ง ในการสั่งงานไดแอกต่างๆ เขาจะสั่งเป็น low ถ้า เป็น 12 โวลต์ ไดแอกจะไม่ทำงาน ทีนี้เราก็มาวัด โซลินอยด์ของ วาล์วน้ำเข้า โซลินอยด์ของวาล์วน้ำเข้าก็จะเป็น 2 ตัวนี้ จะเป็นวาล์วน้ำเข้าผงซักฟอกกับ วาล์วน้ำเข้าปรับผ้านุ่ม ก็กดใหม่ กดสตาร์ทใหม่ ก็มาวัดขาเกต ขาเกตเป็นขา3จะวัดได้12โวลต์ ถ้าเป็น12โวลต์ วาล์วก็ ไตแอกก็จะไม่ on ทีนี้คำสั่ง on มาจากไหนก็ไล่กลับมา ปิ้นมันจะมาทางนี้ครับ อ้อมมานี้ มานี้ แล้วก็ มาเข้านี้ มาเข้าตรงนี้ ตรงนี้ จะมี R 2ตัว
ถามอีหลาอีหลาลูก
R วาล์วปรับผ้านุ่มกับ
ถามตัวส่วนว่า
ผงซักฟอก ฝั่งนี้ ต้องดู R 2ตัวเนี้ย อาจจะมี R ขาด มาวัด R มาดู IC ได ขับเกต ของ ไดแอก ก็จะเป็นตัวนี้ครับ จะมี R อยู่3ตัว เป็น R 6.2K จะต่อ R 6.2K จะไปต่อเข้าขาเกตของ ไตแอก อันนี้ลองวัดโอห์มดู ตรงนี้วัดไม่ขึ้นครับ ตรงนี้วัดไม่ขึ้น ตรงนี้วัดไม่ขึ้น ตรงนี้วัดได้ 1K ก็ ต้องปลดมาวัดดู ปลดเสร็จ ก็มาลองวัดดู เราลอยขาเดียวครับ เป็น R ขาดครับ R ขาด R ตัวนี้ เป็น R 620 โอห์ม R ขาดไปสองตัว R ที่ต่อเข้า วาล์วน้ำเข้า โซเลนอยด์น้ำเข้า ขาดไปสองตัว เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ
วิ่งวิ่งง่วงนอน ไม่ใช่หมอลำ รถแท้ เออ รถแท้ ติดติดง่วงนอน
เป็น R 620 โอห์ม 1/8 วัตต์ เราเปลี่ยน R แล้ว เวลาเราจะวัดไฟ หาว่าไฟเข้าไหมเราก็ หากาวครับ กาวก็จะเป็นขานี้ เป็น กาวเป็นขาหนึ่ง ขาหนึ่ง แล้วก็1 2 3 4 5 6 7ขา7เป็น5โวลต์ ไฟเข้ามาที่5โวลต์ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากดสั่งงาน ดูว่า ตอนนี้ ไตแอกทำงานไหม ตอนนี้เรากดสตาร์ทไปแล้ว วัด R ตัวนี้ เป็น12นะครับ ตอนนี้จะทำป้อนคำสั่ง low ไปให้ขา gate triac เพราะฉะนั้นเราต้องวัดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น วัดฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังได้12ตรงนี้ฝั่งนี้จะไปขับ gate ของ triac ต้องวัดฝั่งนี้จะรู้ว่าเป็น low ตัวนี้จะเป็นขับ gate ของ solenoid น้ำเข้า ฝั่ง ผงซักฟอก ตัวนี้จะไปขับ gate ของน้ำยาปรับผ้านุ่ม อีกตัวนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น ขับ น้ำทิ้ง เดาเอานะครับ ตอนนี้ คำสั่งออกแล้ว เราก็ มาวัด ไฟ ไฟออก ไฟออกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล ไฟ AC 220 ไปป้อนวาล์วน้ำเข้า ฝั่งนี้ไม่ออก ก็ใช้ได้ เช่นสีเหลือง กับสีเทา น้ำตาล อ๋อ น้ำตาลครับ ครับ สรุปเครื่องนี้บอร์ด control เสีย อาการน้ำไม่เข้า บอร์ด control เสีย ใครมีก็เปลี่ยนเลยครับ ถ้าไม่มีก็ซ่อมเอา R 620 โอห์ม ขาดไปสองตัว ยืดไปหนึ่งตัว ครับ ขอบคุณครับที่รับชม